สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาทำซุปไก่ใส่มันฝรั่งกันนะคะ เริ่มจากการนำขาไก่มาทำความสะอาดโดยการตัดเล็บออกให้หมด จากนั้นนำมาล้างให้สะอาด ค่อยๆล้างทีละชิ้น พอล้างเสร็จแล้วให้นำขาไก่มาใส่กะละมัง จากนั้นใส่เกลือลงไป ใช้มือขยำเพื่อให้เกลือช่วยลดความคาวของขาไก่ ล้างน้ำออก 3-4 น้ำ นำหอมใหญ่หรือหอมแขกมาปอกเปลือกออก ปอกเปลือกเสร็จแล้วให้ผ่าครึ่งให้ได้ขนาดชิ้นใหญ่พอประมาณ เตรียมมันฝรั่งโดยการปอกเปลือกออกให้หมด เสร็จแล้วนำมาหั่นเป็นชิ้นพอดีคำ ใส่มากน้อยตามชอบ นำแครอทมาปอกเปลือกแล้วหั่นเป็นชิ้น แล้วนำขึ้นฉ่ายไปล้างให้สะอาด จากนั้นนำมาหั่น ผักโรยสามารถเปลี่ยนเป็นต้นหอมหรือผักชีตามชอบได้นะคะ ใส่น้ำครึ่งหม้อและซุปก้อน1ก้อน รอให้น้ำเดือดใส่ขาไก่ลงไปต้ม ตามด้วยหอมแขกและมันฝรั่งที่เราหั่นเตรียมไว้ ให้ใช้ไฟกลางในการต้ม ใช้ทัพพีช้อนฟองออกเพื่อให้น้ำซุปของเรามีสีใสน่ารับประทาน ใส่เห็ดหอมแห้งเพื่อเพิ่มความหอมหวานให้กับน้ำซุป ต้มต่อไปจนขาไก่ของเราเปื่อยนุ่ม จากนั้นตักใส่ชามพร้อมเสิร์ฟ หากต้องการให้น้ำซุปมีรสชาติเปรี้ยวเล็กน้อยให้เพิ่มมะเขือเทศลงไป ซุปขาไก่ใส่มันฝรั่งเสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ก่อนเสิร์ฟอย่าลืมโรยขึ้นฉ่ายหรือต้นหอมผักชีเพื่อเพิ่มความหอมอร่อย ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ